นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานเปิดโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แก่ผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสุโขทัย พร้อมให้กำลังใจทีมบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสุโขทัยและจากกรมราชทัณฑ์ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในประเทศ พบว่ามีประชาชนผู้ติดเชื้อจำนวนมาก และอาจจะมีผู้ติดเชื้อบางราย ถูกจับกุมและถูกส่งตัวเข้าฝากขังภายในเรือนจำตามกระบวนการยุติธรรม โดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ จนอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อการบริหารกิจการภายในเรือนจำและกรมราชทัณฑ์ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ลดผลกระทบต่อการเจ็บป่วยรุนแรงหรือการเสียชีวิตของผู้ต้องขัง ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นต่อญาติผู้ต้องขังและสังคมภายนอก ว่ากรมราชทัณฑ์สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ และสามารถให้การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างมีศักดิ์ศรี และคุณค่าความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับสังคมภายนอก เรือนจำจังหวัดสุโขทัยจึงได้จัดทำโครงการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แก่ผู้ต้องขังหญิงจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย และผู้ต้องขังชายจำนวนแปดร้อยเก้าสิบสองราย
ก็ เรา ก็ดูว่าตรงไหนที่
รวมจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งพันสามสิบหก
มีความเสี่ยง
ราย
เราก็จะไปฉีดก่อน
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนา
ในพื้นที่สีแดง แล้วเรือนจำที่มี
สองพันสิบเก้าแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำ
ปริมาณผู้คนหนาแน่น
จะเน้นฉีดให้กับผู้ต้องขังที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก่อน
เราฉีดไป
เพื่อเป็นการป้องกันเชิงรุก
แล้วก็กำหนดจำนวนวัคซีนด้วยหรือบางทีเราก็จะใช้
ณัฐวดีพ่วงหงส์
ในแนวของ
รายงาน
ฉีดเฉพาะ กลุ่มเสี่ยงอย่างที่นี่เราก็ เราเน้นกลุ่มเสี่ยงนะกลุ่มเสี่ยงที่ มี สูงอายุ และมีโรค เจ็ดโรคนะ ไม่ไม่ไม่ได้ฉีดทั้งหมด นะเพราะว่าวัคซีนมีจำกัดแล้วก็ดูตรงกลุ่มเสี่ยง เรื่องของ ประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ย คือเราบอกว่าเป็นกฎหมายที่หนักมาก สำหรับคนค้ายาคนขายยา แต่เราจะยึดทรัพย์ และยึดย้อนหลัง เขาค้ามากี่ปีแล้วเราจะคำนวณ การยึด การค้าของเขาเนี่ยถ้าสิบปีถ้าเขาค้ามาปีละสิบล้านเนี่ยสิบปีคำนวณแล้วก็ร้อยล้าน จะยึดย้อนหลังแม้แต่จะเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากมรดกก็จะยึด เพราะว่า มันตัวเลขจากการคำนวณ